เห็นสิ่งมีชีวิตชนิดใดบ้าง ยกตัวอย่างเช่น
กระต่าย
หญ้า
กระต่าย
กระต่าย
เหยี่ยว
งู
เหยี่ยว
เหยี่ยว
เห็ด
เห็บรา ทีนี้ครูขอขยายความเพิ่มเติมก่อน เมื่อกี้เขาบอกว่าหนอนกินอะไรเป็นอาหารนะคะ พืชเป็นอาหารใช่ไหมหนอนกินพืชกินใบไม้เป็นอาหาร แต่ทีนี้ต้องขยายความว่าหนอนที่กินพืชเป็นอาหารคือหนอนผีเสื้อนะ แต่มันจะมีหนอนอีกประเภทหนึ่งที่กินทั้ง พืชและก็ สัตว์เนื้อสัตว์เป็นอาหาร แต่ต้องเป็นเนื้อสัตว์ที่ตายแล้ว นักเรียนเคยเห็นหนอนที่ไปเจาะกินเนื้อไหมคะ แต่ต้องเป็นเนื้อสัตว์ที่ตายแล้วเท่านั้น เช่นเนื้อหมูที่เขาหั่นแล่ออกมาที่วางไว้แล้วมันเริ่มเกิดการเน่าเปื่อยนะคะ อันนั้นก็จะเป็นหนอนแมลงวันที่กินทั้ง เนื้อแล้วก็กินทั้งพืชเป็นอาหาร ทีนี้เราจะมาเข้าสู่กระบวนการกลุ่มของเราแล้ว เราจะเห็นว่าห่วงโซ่อาหารมีกี่แบบนะลูก ที่หนูดูในคลิปไปมีกี่แบบ ห่วงโซ่อาหารมีอยู่ด้วยกันสองแบบหนึ่งห่วงโซ่อาหารแบบอะไร แบบอะไรคะสองแบบ แบบเส้นตรง แล้วก็สองแบบ วงกลม แบบเส้นตรงมีผู้บริโภคและก็ผู้ผลิต แบบวงกลมมีเพิ่มขึ้นมาอันที่สามเป็น ผู้ย่อยสลาย ทีนี้กระบวนการกลุ่มของเรา ด้านหน้าเราจะเห็นแล้วว่ามีห่วงโซ่อาหารทั้งหมดกี่ห่วงคะ ห้าห่วงโซ่ แต่ว่าอันที่หกของกลุ่มของครูอีกหนึ่งกลุ่มจะอยู่ตรงนี้นะคะครูไม่ได้เพิ่มเข้าไป ตอนนี้ห่วงโซ่อาหารครูไม่ได้เรียงลำดับนะห่วงโซ่อาหารไม่ได้เรียงลำดับ เมื่อกี้หนูดูคลิปแล้วห่วงโซ่อาหารต้องเริ่มต้นจากอะไรคะ พืชหรือผู้ผลิต แล้วก็ต่อไปก็จะเป็นผู้บริโภคไปเรื่อยๆใช่ไหมคะ ห่วงโซ่ที่ครูนำมายังไม่ได้เรียงลำดับห่วงโซ่อาหารที่ถูกต้องครูจะให้นักเรียนทำงานกลุ่มระดมสมองกันทำงานลงในกระดาษแข็ง ครูมีกระดาษแข็งให้กลุ่มละ1แผ่น ช่วยกันนะคะ ทุกคนเตรียมอุปกรณ์
เหลือให้เรียกว่าไปติ
บ้างยกสูง ห่วงโซ่อาหารของหนูเริ่มจา
จากพืชครับ แล้วก็ตั๊กแตน แล้วก็กบแล้วก็งูแล้วก็
นกอะไร
เหยี่ยว
นกเหยี่ยวหรือนกอินทรี
นกอินทรี
นี่ก็คือห่วงโซ่อาหารของ ห่วงโซ่อาหารของเพื่อนกลุ่มที่หนึ่งประกอบไปด้วยเพื่อนบอกว่าประกอบไปด้วยผู้ผลิตคือ อะไรนะคะ พืชคือต้นอะไร
ต้นข้าวโพด
ข้าวโพดแล้วก็ต่อไปผู้บริโภคลำดับหนึ่งเป็น
ผู้บริโภคลำดับ
ตัวอะไรคะ
ตั๊กแตน
ตั๊กแตนลำดับสองคือ
กบ
กบลำดับสามคือ
ลำดับสามงู
ลำดับสี่คือ
ลำดับสี่คือนกอินทรี
นั่นก็คือนี่คือห่วงโซ่อาหารของเพื่อนกลุ่มที่หนึ่งเรียงถูกไหมคะ ถูกไหมคะ ปรบมือให้เพื่อนด้วย ต่อไป กลุ่มที่สองเริ่มจากอะไรคะยกสูงๆค่ะ เริ่มจากอะไร ผักกาด ต่อด้วยอะไรคะ หนอนพูดดังๆค่ะสามคือ นกแล้วก็สี่คือ เห็ดราเอาครูถามกลุ่มอื่นๆก่อนผู้ ผลิตคืออะไรคะ ในห่วงโซ่ของเพื่อน ผักกาดตั๊กแตนเป็นอะไร
ตั๊กแตนผู้บริโภค
หนอนเป็นอะไรคะ
ผู้บริโภค
ผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งนกเป็น
ผู้บริโภคลำดับสอง
ผู้บริโภคลำดับสองแล้วเห็ดล่ะคะ
ผู้ย่อยสลาย
ผู้อะไรนะลูก
ผู้ย่อยสลาย
ผู้ย่อยสลายนะคะปรบมือให้เพื่อนกลุ่มที่ห้า จากอะไรคะ ผู้ผลิตคือ หญ้าต่อไป ผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งคือแมลงเต่าทองปรบมือกับเพื่อนด้วยนะคะต่อไปค่ะ
ผู้บริโภคลำดับที่สองก็คือนกแก้ว
ต่อไปค่ะสุดท้าย
ลำดับที่สามก็คือ
ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องค่ะ
ถูกต้องปรบมือให้เพื่อนด้วย ไม้ต่อไปผู้บริโภคลำดับหนึ่งคือ
ผู้บริโภคลำดับที่หนึ่งคือผีเสื้อค่ะ
ต่อไปค่ะ
ผู้บริโภคลำดับที่สองคือกบค่ะ
ต่อไปค่ะ
ผู้ย่อยสลายเป็นเห็ด
โอเค ช่วยกัน ช่วยอีคิวด้วยเดี๋ยวอีคิวจะเป็นคน ขีดในตารางว่า สิ่งมีชีวิตที่ครูให้ตั้งแต่1ถึง12เนี่ยบริโภคอะไรเป็นอาหารนะคะ กระต่ายกินอะไรเป็นอาหารลูก พืชหนูก็ขีดสีตรงถูกไหม ต่อไปงูกินอะไรเป็นอาหารคะ งูกินสัตว์เป็นอาหาร ต่อไปหนู หนูกิน อะไรเป็นอาหารคะ หนูกินพืชเป็นอาหาร กินพวกเมล็ดพันธุ์พืชอะไรอย่างเงี้ยกินข้าวหนอน หนอนครูบอกไปตั้งแต่ต้นชั่วโมงแล้วว่า ทั้งพืชและก็สัตว์นะคะ เพราะว่าหนอนที่กินใบไม้ก็มีแล้วก็หนอนที่กินเนื้อก็มีนะคะ เนื้อสัตว์ที่ตายแล้ว ต่อไปเสือกินอะไรเป็นอาหารคะ กินสัตว์เป็นอาหาร นกแร้ง ซากพืชซากสัตว์นะคะช่องสุดท้าย ผีเสื้อ กินพืชเป็นอาหาร กบ กบกินอะไรคะ กบกินพืชและสัตว์ ใช่เหรอ ใช่ไหมกบกินแมลงเป็นอาหารถูกไหมคะอ่ะหนู ต่อไปนกอินทรีกินอะไรเป็นอาหารคะ กินสัตว์เป็นอาหาร กิ้งกือ
กินพืช
กิ้งกือกินอะไรอย่าพึ่ง
ผักพืช กิน
กิ้งกือกินซากพืชซากสัตว์ ไก่ อันนี้เดี๋ยวก่อนไก่นี่ห้ามตอบผิดนะเพราะว่าเราเห็นเป็นประจำทุกวัน กินทั้งพืชและสัตว์ค่ะ ไก่ ต่อไปไส้เดือนสุดท้าย กินซากพืชซากสัตว์นะคะปรบมือให้ EQ แล้วก็ปรบมือ